ยี่สิบเอ็ด ฝึกซ้อมและแสดงร่วมกันค่ะ โดยมีเพลงประกอบการแสดงทั้งหมดสองเพลงด้วยกัน คือเพลงที่หนึ่ง เพลงอีสานบ้านเฮาและเพลงที่สองชะทิงนงนอยนะคะ และฝึกสอนค่ะและออกแบบท่ารำโดยคุณครูบุษรินทร์รักษาผล และคุณครูทิติรัตน์ศักยพจน์ขอเสียงปรบมือดังๆและเชิญท่านรับชมการแสดงค่ะ
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้า มวนมวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำคอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาตีกับแก่ถูกฝนแลเขียวตระการ ควายบุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าโอมตามคันนา รุ่งแจ้งพ่อคุณผู้ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถรุดนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเอาแต่น้ำนน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า โอ้ โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้นอโอ้ นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องโอ้โอ้กล่อมลำเนา ผักเมนผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดิน ห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลายาเด้ออายนับวันสิกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงและแล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงสอนละอ่อนอีแลวออมาเด้อมาซอยกันก่ออีสานน้อง บ้านของ เฮา มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกกล่อมลำเนา ผักเม ผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลายาเด้ออายนับวันสิกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงและแล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงสอนละอ่อนอีแล้วออมาเด้อมาซอยกันก่ออีสานน้อง บ้านของ เฮา